สวัสดีครับ ผมไมเคิลนะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องเป้าหมายนะครับ ซึ่งเป็น หัวข้อหนึ่งที่ ผมชอบมากๆ ผมเคยเจอคนที่มีความฝันในชีวิตเยอะแยะมากมาย อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีเงินเยอะๆ ซื้อบ้าน ซื้อรถนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ความฝันเป็นความจริงได้ ก็คือ เป้าหมายนี้ล่ะ เพราะว่าหลายต่อหลายคนอยู่บ้านและเพ้อฝันเรื่องว่าอยากมีอนาคตที่ดี อยากมีเงิน อยากจะมีซื้อบ้าน อยากซื้อรถอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่มีแผนการทำงานในชีวิตประจำวันว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็ความฝันนั้นเป็นการเพ้อฝัน ซึ่งไม่ได้ประโยชน์ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ปัจจุบันนี้ก็อายุ 31 แล้วนะครับ แต่ว่าผมเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวตั้งแต่อายุ 17 แล้วก็ผมจำได้แม่นมากว่าในช่วง เริ่มต้นที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันเยอะแยะมากมายในชีวิต อยากประสบความสำเร็จ อยากจะซื้อของอย่างนี้ อยากจะมีไลฟ์สไตล์อย่างนั้น อยากจะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในชีวิตประจำวันผมก็ไม่ได้มีแผนการทำงานที่ชัดเจนว่าต้องทำอะไรบ้าง เพื่อทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาคำแนะนำ เล็กน้อยมาให้ทุกท่านวันนี้ว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากประสบความสำเร็จ แล้วก็รายได้เพิ่มขึ้นก็ลองใช้คำแนะนำนี้เป็นประโยชน์ละกันนะครับ อย่างแรกเป้าหมายเนี่ยเป็นอะไรที่ควรชัดเจน เมื่อผมพูดถึงชัดเจน ความหมายของผมคือเป็นอะไรที่ วัดได้ ว่า เกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วปริมาณเท่าไหร่ อย่างเช่น บางคนบอกว่าอยากจะซื้อรถ ถ้าอยากซื้อรถเนี่ยคุณควรจะเซตเป้าหมายว่าซื้อรถภายในเมื่อไหร่ซื้อคันไหน ซื้อยี่ห้อไหน ภายใน1ปีนี้อาจจะซื้อจากนั่งรถเมล์อาจจะเริ่มซื้อ Honda Wave 100 ก็ได้ ขยับจากมอเตอร์ไซค์เป็นภายในปีหน้าเป็น Toyota Vios อีก1ปีจากนั้นอาจจะเป็น Camry อีก1ปีจากนั้นอาจจะเป็น BM อีก2ปีจากนั้นอาจจะเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุน อีก4ปีจากนั้นอาจจะเป็นรถซูเปอร์คาร์ Ferrari อะไรก็แล้วแต่ เช่นเดียวกับเรื่องบ้าน เช่นเดียวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันควรเป็นอะไรที่ชัดเจนว่าเราอยากได้อะไรภายในเมื่อไหร่ หลายต่อหลายคนชอบพูดว่า ผมมีเป้าหมายที่จะสร้างรายได้เยอะเท่าที่เป็นไปได้ แต่เป้าหมายสิ่งนั้นเป็นเป้าหมายที่ในโลกความจริงใช้เป็นประโยชน์ไม่ได้ เพราะว่าเยอะเท่าที่เป็นไปได้ มันไม่มี ไม่ว่าได้เท่าไหร่ก็ไม่พอใจ เริ่มรายได้ 20,000 ก็อยากได้ 30,000 เริ่มได้ 30,000 ก็อยากได้ 50,000 50,000 ก็อยากได้100,000 ซึ่งถ้าไม่ชัดเจนว่าอยากได้เท่าไหร่ภายในเมื่อไหร่ ท้ายสุดแล้วเนี่ยก็เราไม่รู้ตัวว่ากำลังจะเดินทางที่ถูกต้องหรือไม่ ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ในวิดีโอถัดไปผมก็จะเอาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมเรื่องเป้าหมาย เจอกันนะ